เจ้าสมุทรเคลื่อนไหวแล้ว หลังลือพ่อแม่หย่าร้าง อันฟอลโลว์ไอจีกันแล้ว สำหรับเจ เจตริน แต่งงานกับปิ่น เกตมณีพิชัยรณรงค์สงคราม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และมีพยานรักด้วยกันสามคน เจ้านาย เจ้าขุน และเจ้าสมุทร ปัจจุบัน เจ เจตริน เป็นทั้งนักร้อง นักแสดง รวมถึงเป็นพิธีกรรายการทีวีอีกทั้งยังมีธุรกิจเป็น เจ้าของบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์อีกด้วย และอีกหนึ่งบทบาทของเจคือการเป็นยูทูบเบอร์มีช่องของตัวเองที่ชื่อแจมีเดียชาแนลซึ่งหากเข้าไปติดตามจะมี ผลงานผลิตคอนเทนต์ต่างๆออกมาให้แฟนคลับติดตามกันต่อเนื่อง ทั้งนี้หากตรวจสอบพบว่าช่อง เจมีเดียชาแนลปัจจุบันมีผู้ติดตาม เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คนมีรายได้รวมต่อเดือนประมาณ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยห้าสิบสอง บาทและมีรายได้โดยประมาณแต่ละวิดีโออยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าสิบสอง บาททั้งนี้ ตัวเลขดังกล่าวเป็นการคำนวณเพื่อประมาณการรายได้เท่านั้น ซึ่งทั้งคู่นั้นต่างฝ่ายต่าง unfollow กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจากที่หนุ่มเจเคยเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ ต่างๆของสาวปิ่นตอนนี้ก็หายไปด้วยเช่นกันตอกย้ำประเด็นข่าวคู่รักขาเตียงหักนักร้องยุค เก้าสิบ ยภรรยาอย่างมากล่าสุดเจ้าสมุทรจากวัฒนศิลป์ลูกชายคนเล็กของบ้านเคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัวด้วยการโพสต์รูปขาวดำนั่ง ชันเข่ามือกุมศีรษะลักษณะเหมือนตะโกนพร้อมแคปชั่น Let it out